Timeline Suthichai หยุ่นต้องทันสมัยและต้องล้ำหน้าเสมอครับเรากำลังมองว่าถ้าหากมนุษย์จะขึ้นไปอยู่บนดาวอังคารนี่จะไปได้หรือไม่ ไม่ใช่เป็นความฝันลมๆแล้งๆนะครับมีโครงการที่เรียกว่า Mars One ที่ระดมคนผู้สมัครบัดนี้100คนแรกแล้วครับที่จะย้ายถิ่นฐานไปตั้งอาณานิคมในดาวอังคาร เพราะว่าโลกไม่น่าอยู่ซะแล้วโครงการนี้เป็นโครงการที่ผมเกาะติดมาตลอดครับว่าเขาจะไปกันได้จริงหรือและถ้าไปได้เนี่ยเขาจะใช้วิธีการอย่างไรคุณสิริรักษ์ไปเจาะข่าวนี้มาครับล่าสุดนี่100
ค่ะ
คนแรกที่เขาได้มาเนี่ย จะไปได้จริงๆกี่คนครับ
ไปได้จริงๆแค่ 24 คนเท่านั้นค่ะเขาจะทำการส่งไปเนี่ยในปี
24 คน
2024
ก็คือจากนี้ไปอีกกี่ปีครับ
ใช่ จากนี้ไปก็อีกประมาณ
ต้องฝึกกี่ปีหลังทั้งหมดเนี่ย
ฝึกอีก 8 ปีนะคะ
8ปี
ฝึกอีก 8 ปี แต่ว่าเขาจะไม่ได้ส่งไปทั้งหมดเนี่ย
ครับ
24 คนนะคะ เขาจะส่งไปทีละ 4 คนทุกๆ 2 ปี
คนที่ถูกคัดเลือกเข้ามา100 คนเนี่ยต้องมีคุณสมบัติหลักๆอย่างไร
หลังจากที่100คนเนี่ยเขามีการก่อนหน้านี้เขามีการสัมภาษณ์ 660 คน เขาต้องดูว่าที่ทัศนคติการทำงานร่วมกับคนอื่น team spirit หรือที่เรียกว่า team spirit ของคุณเนี่ยเป็นยังไง คุณรู้เรื่องความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นมากแค่ไหน
คุณต้องรู้นะว่าอันนี้เป็น one way ticket นะไปเที่ยวเดียวนะ
ใช่ ใช่ไปแล้วไม่กลับแล้ว
ไม่มีกลับมาแล้วนะ
สมมติว่าเกิดอะไรขัดข้องนิดนึงเนี่ยคุณไปเลยนะคะ
นี่เด็ดขาดจริงๆนะคุณต้องตัดสินใจแล้วว่าคุณเนี่ยไป
ใช่ ไปแล้วไม่กลับเลยเพราะคุณต้องเทรน 8 ปี
แล้วถ้าอยู่ ดาวอังคารไม่ได้คุณคือไปเลย
ไปเลย
แล้วพิธีศพคุณจะจัดข้างบนหรืออาจจะ นะ
อันนั้นดิฉันก็ไม่ทราบนะคะ
อวกาศ ครับ
ค่ะแต่ว่าคือต้องเท้าความก่อนว่า Mars One เนี่ยเป็นเหมือนหน่วยงานที่ไม่แสวงหากำไรของเนเธอร์แลนด์
อืม ครับ
ใช่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้รับการสนับสนุนจาก
อืม อืม
Reality Show เพราะเขาจะมีการถ่ายทอดสดด้วย
โอ้อืม
แต่ว่าจริงๆต้องบอกเลยว่าโครงการนี้มันต้องใช้เงินเยอะมากๆเพราะว่าแค่ภารกิจอวกาศภารกิจเดียวคุณต้องใช้เงินหลายหลายร้อยล้านดอลลาร์แล้วการที่4คนจะขึ้นไปอย่างเงี้ยล็อตแรกเงี้ยคุณต้องใช้เงิน
ครับ อืม
6,000 ล้านดอลลาร์นะคะ
แล้วคนที่ไปต้องจ่ายตังค์เองไหม
ก็คงจะมี
อืม
ทางของ Mars One นี่เขาเป็นคนสนับสนุน
อืม
เป็นผู้ที่สนับสนุนให้
แล้วคนที่ไปเนี่ยคุณสมบัตินอกจากที่บอกว่าจะต้องทำงานกับคนอื่นมีทีมสปิริตแล้วจะต้องแน่ใจว่าคุณต้องรู้ความเสี่ยงนะเพราะว่าคุณไปทางเดียวเลยนะตั๋วนี่ไม่มีตั๋วกลับนะตั๋วไปเที่ยวเดียวและต้องเป็นคนยังไงอายุเท่าไรต้อง
ค่ะ ค่ะ คุณต้องมีแรงบันดาลใจด้วยต้องมีแรงบันดาลใจที่แบบแรงกล้ามากพออย่างอายุที่ต่ำที่สุดที่จะไปได้ก็คือ18ปีนะคะ
อืม อืม
18ปีแล้วก็แต่ละ
อืม มากที่สุดล่ะ
มากที่สุดก็คือเขาไม่ได้บอกว่าอายุเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็จะ
อืม
ดูทัศนคติของคุณเป็นหลักอาจจะมีความรู้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเพราะคนที่ได้เนี่ยส่วนใหญ่ก็หัวกะทิทั้งนั้นดิฉันต้องบอกว่าหัวกะทิจริง
อืม อืม เออ หัวกะทินะที่กล้าเสี่ยงขนาดนี้เนี่ยนะครับนี่คือ100
ๆค่ะ
คนแรก
ใช่
ไปตัวแทนสร้างอาณานิคมมนุษย์บนดาวอังคารนี่คือหน้าตาที่เขาจินตนาการไว้เลยใช่ไหมว่าถ้าขึ้นไปถึงมันจะเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่แต่จริงๆที่ดิฉันเห็นในเว็บไซต์เนี่ยนะคะมันจะเป็นเหมือนบ้านอยู่ประมาณ
อืม
4เป็นบ้านลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะมีอยู่ประมาณ4หลัง
อืม ครับ
มีอยู่ประมาณ4หลังก็คือเขาส่งไปทีละ 4คน
อืม อืม
ใช่แล้วคือ
เป็นชาย 50หญิง50นะครับที่
เป็นชาย50 หญิง50นี่มาจากทั่วโลกนะคะ
ได้รับ อเมริกา39ยุโรป31เอเชียมีถึง16คนนะครับแอฟริกา 7คนโอเชียเนีย
ค่ะ มีโอเชียเนียด้วย
อีก7คน
ค่ะ
เขาจะต้อง รู้ว่าชีวิตบนดาวอังคารเป็นอย่างไรเนี่ยเขาต้องเตรียมอะไรอาหารการกินอยู่กันยังไงขึ้นไปถึงจะความเสี่ยงคืออะไรบ้าง
ค่ะเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังก็
ครับ
ทุกคนจะต้องผ่านการ training
อืม
อีก8ปีนะคะ
ครับ
8ปีนี้คุณนอกจากความรู้ที่คุณจะต้องมีอยู่แล้วคุณจะต้องรู้เรื่อง
อืม
การก่อสิ่งปลูกสร้างด้วย
อืมอืม
การประปาไปจนถึงการแพทย์ไปจนถึงการปลูกผัก
อืม เออเพราะว่าคุณต้องปลูกผักกินเองนะ
ปลูกผักใช่คุณต้องปลูกผักกินเองค่ะ
ครับ
ทุกอย่างเลยทุกอย่างคุณต้องรู้แล้วก็การปลูกผักเองเนี่ยคุณก็ต้องเรียนรู้วิธีการสร้างออกซิเจน
อืม อืม อืม
แล้วก็หาน้ำด้วย
ใช่น้ำเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญเลยครับว่าจะอยู่ยังไงถ้าไม่มีน้ำน้ำจะเอาจากโลกไปก็คงไม่ได้
ค่ะ ใช่คุณต้องหาเอง
คุณต้องสามารถขึ้นไปผลิตน้ำเองข้างบนนั้น
ใช่แล้วการ training ของคุณเนี่ยคุณอาบน้ำไม่ได้นะคะ
อ่า
อาบน้ำไม่ได้คุณได้ใช้ได้แต่ทิชชู่เปียก
ทำไมอ่ะ
ใช้ได้แต่ทิชชู่เปียกคือมันไม่มีน้ำให้อาบเลยใช้ได้แต่ทิชชู่เปียกคุณต้องแข็งแรง
ครับ อืม
ความดันคุณต้องสมดุลแม้กระทั่งตอนยืนและตอนนั่ง
อืม
มวลกระดูกและมวลกล้ามเนื้อต้องสมดุลด้วยนะคะ
อืม เพราะว่ามันจะมีสภาพไร้น้ำหนักพอสมควรทีเดียวคุณต้องลอยไปลอยมาได้
ใช่ อยู่ข้างบนนั้นแรงโน้มถ่วงมีแค่ 38%เท่านั้น
อืมอืม
และพอการ training ของคุณเนี่ย คือคุณจะต้องสร้างออกซิเจน
ครับ
ขึ้นมาได้ด้วย
ครับ
ค่ะ
คนที่คิดเรื่องนี้ต้องเป็นคนที่เพี้ยนพอสมควรนะที่จะกล้าไปบอกใครต่อใครว่าเราย้ายถิ่นฐานไปอยู่ดาวอังคารและก็สามารถที่จะน้าวโน้มให้คน600กว่าคนมาสมัครและคัดเลือกเหลือ100คนเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งแสดงว่าเขาต้องมีจินตนาการที่ทำให้คนเชื่อได้สองเจ้าตัวเองเนี่ย จะต้องกล้ามากเพราะตัวเองไม่ได้ขึ้นไปด้วยนะ
ใช่
ส่งคนอื่นขึ้นไปนะ
ใช่
ใช่ไหมครับ
ใช่คนที่คิดนี่เขาก็จะต้องมีจินตนาการที่บรรเจิดแต่ว่าอย่างว่าแหละเขาต้องการที่จะทำเพื่อ
อืม อ่า
มวลหมู่มนุษยชาติจริงๆแต่ว่ามันยากนะคะมันมีความเสี่ยงอย่างมากดิฉันขอพูดถึงประวัติ
ใช่ อืม ความที่
การความพยายามที่จะส่งยานไปดาวอังคาร
เดิมที่ผ่านมามีการส่งยานแต่ไม่เคยส่งคนขึ้นไปนะครับ
ทั้งหมดมีใช่ไม่เคย มีแค่8ลำ
ครับ
อย่างเนี้ยค่ะบีเกิลน้องนั้นเป็นของนาซาหมดอย่างบีเกิลเนี่ยเป็นของยุโรปไปถึงแล้วก็พังเลย
ครับ ครับอืม อืม อืม
เพิ่งที่จะเจอซากประมาณเดือน2เดือนที่แล้วนี่เอง
ใช่ ฉะนั้นความเสี่ยงเนี่ยมีมโหฬารและที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยมีใครกล้าคิดว่ามนุษย์จะขึ้นไปบนนั้นได้
ใช่ อย่างนี้ ใช่อย่างแค่บินผ่านนะคะ
อืม
ทำไปทั้งหมด11ครั้งสำเร็จ 5หรือว่าจะไปหมุนรอบ23ครั้ง
ครับ อืม
สำเร็จแค่10แต่ว่าถ้าจะพูดถึงเรื่องการส่งยานไปแล้วหวังจะให้กลับมา
อืม
<laughs> ไม่มีเลย 0%
ศูนย์
0%
ความมั่นใจของคนกลุ่มนี้ Mars One เนี่ยมันอยู่ตรงไหนล่ะในเมื่อสถิติที่ผ่านมาก็ยืนยันแล้วว่า โอกาสมันน้อยมากเลยที่จะอยู่รอดขึ้นไปจนถึงดาวอังคารได้
ดิฉันว่าเขาเป็นเรื่องของแรงบันดาลใจมากกว่าคือคนพวกนี้เขามีความฝันตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเขาจะต้องไปดาวอังคาร
อืม อืม อืม
อะไรอย่างนี้ให้ได้ดิฉันขอยกตัวอย่างคนคนหนึ่ง
ครับ
คนนี้เป็น ผู้สมัครที่ได้รับการจับตามองใช่ค่ะ
ได้รับเลือกแล้วนะ 1 ใน 100 คนนะ
ได้รับการจับตา
I want to have the first baby on Mars จะไปคลอดลูกบนนั้นเลยเหรอ
มองมากที่สุด ใช่จะไปคลอดลูกวันนั้นคือเขามีความเชื่อว่าถ้าคุณจะไปสร้าง อาณานิคมมนุษย์อยู่บนดาวอังคารจริงๆเนี่ยมันรวมไปถึงการขยายเผ่าพันธุ์มนุษย์ด้วยนะคะ
อืม โอ้โหนี่กล้าหาญชาญชัยก็คงไปต้องไปท้องบนนั้นแหละ
ก็คือ เธอคนนี้อายุ 24 ต้องการที่จะไปท้องบนนั้นแล้วก็ไปคลอดลูกบนนั้น
ก็ต้อง เอาแฟนไปด้วยสิ
<laughs> เธออาจจะต้องไปหากับ1 ใน
บน
4 คนนั้นที่ไปกับเธอ
ไม่ใช่ อ๋อ
<laughs> ดิฉันว่าอย่างนั้นนะคะ
มีความเสี่ยงสูงมากแล้วคนเนี้ยบอกว่า
<laughs> คนนี้ดิฉันว่า
มีคนถามว่าคุณไม่กลัวตายเหรอ
ดิฉันอย่างเนี้ยเขาบอกว่า we are all going to die ยังไงทุกคนก็ต้องตายแต่ว่าสำคัญที่สุดคือคุณได้ทำอะไรก่อนตาย
อืม เออถ้าเขาคิดอย่างนั้นได้ก็แปลว่าเอาละเสี่ยงเป็นเสี่ยงคุณถ้าทำได้ก็คือคุณไปดาวอังคารได้มันคุ้มที่จะตาย
ใช่ ใช่
ก็ต้องคิดอย่าง
ใช่
ทางด้านบวกมากๆนะครับ
เพราะว่า ใช่เพราะว่าเขาบวกมามากๆเขาคิดแม้กระทั่งว่าลูกของเขาเนี่ยจะเป็นมนุษย์ดาวอังคารคนแรก
สุดยอด
ในประวัติศาสตร์เขาคิดได้ขนาดนั้น
แต่ผมเชื่อว่านักวิทยาศาสตร์และก็นักดาราศาสตร์คนที่เขาติดตามศึกษาเรื่องดาวอังคารเนี่ยเขาคงจะมองว่านี่มันเพี้ยนนี่มันบ้าใช่ไหม
ค่ะ มันก็มีการโจมตีมาจากหลายๆสถาบันนะคะอย่างเช่นสถาบัน
แน่นอนอยู่แล้ว
MIT หรือสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์เนี่ยเขามีนักวิจัยกับเหล่านักวิศวกรศาสตราจารย์ทั้งหลายก็ออกมาโจมตีว่าคือนอกจากมันจะแพงแล้วเนี่ย
ครับ อืม อืม อืม
อย่างเช่นสมมุติว่าคุณไปแล้วคุณเกิดทำอาหารไม่ได้จะต้องมีการขนส่งอาหารหรืออุปกรณ์ต่างๆตามไปก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณ
ครับ อืม อืม
7-8 เดือนแล้วก็แพงมากด้วยใช้อีกหลายพันล้าน
ใช่
ดอลลาร์สหรัฐเลย
อันนี้ก็เรื่องเงินแต่ว่าไอ้เรื่องความเป็นไปได้ทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามนุษย์มันอยู่ดาวอังคารได้ยังไงนี่คือคำถามแรก
ใช่เรื่องเงิน คือ มันต้องบอกว่าเทคโนโลยีตอนนี้ของเราเนี่ยเรียกว่ายังตามไม่ถึงด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าพอคุณไปถึงเนี่ยการที่คุณจะปลูกผัก
ครับ ไม่ อืม
ปลูกหญ้าอะไรบนนั้นได้คุณก็ต้องสร้างออกซิเจนใช่ไหมคะแต่การที่คุณสร้างมันมากไปเนี่ยก็จะทำให้เกิดไฟไหม้ในบรรยากาศบริเวณโดยรอบได้คุณก็จะต้องมีการสร้าง
ครับ อืม
ก๊าซไนโตรเจนขึ้นมาเพื่อให้มันเกิดความสมดุลกัน
อืม ใช่
แต่ทีนี้เทคโนโลยีการสร้างก๊าซไนโตรเจนเนี่ยก็ยังไม่เกิดขึ้นจริง
อืม ใช่อืม
มันก็เลยทำให้ ท้าทายขึ้นไปอีกว่าคุณจะ ส่งขึ้นไปทำไมเหมือนกับส่งแล้วก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะคะ
อืม อืมอืมครับนี่คือ คำถามที่รอคำตอบแต่เขาอาจจะบอกว่า8ปีที่ฝึกเนี่ยเทคโนโลยีก็จะต้องพัฒนาไปแล้วถึงจุดนั้นแล้วสามารถทำได้
มันอาจจะ
มนุษย์ไปดวงจันทร์ได้แล้วนี่ทำไมจะไปดาวอังคารไม่ได้เพราะว่ามนุษย์ไปเหยียบดวงจันทร์มาแล้วนะครับ
ดิฉันว่า ค่ะ
ซึ่งก็แปลว่ามันมีความเป็นไปได้แต่ดาวอังคารก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งความน่าอยู่ความอยู่ได้เนี่ยก็ต่างกับดวงจันทร์พอสมควรทีเดียวครับ
ใช่แต่ว่าจริงๆแล้วก็ขอบอกว่าคือจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้เนี่ยก็มีคนหลายคนจากทั่วโลกที่เชื่อนะคะว่ามันเป็นไปได้เพราะว่าถ้าดูจากตัวเลขของคนสมัครทั้งหมดจากทั่วโลกเนี่ยมากกว่า 200,000 คน
โอ้โหเหรอ
มากกว่า 200,000 คนทั้งที่โครงการนี้เนี่ยเริ่มมาแค่ปี 2011 คือมันไม่
แต่ความจริง
ได้นานขนาดนั้นแต่ว่า
ใช่
สามารถหาผู้สมัครได้มากขนาดนี้ดิฉันว่า ไม่เบานะคะ
ใช่แหละ คือความจริงตั้งแต่ต้นที่เราได้ข่าวมาเมื่อปี2ปีก่อนน่าจะให้คุณสิริรักษ์สมัคร เพื่อที่จะได้รู้กระบวนการคัดเลือกเพื่อจะได้ไปอยู่ใน ห้องที่เขาสัมภาษณ์แต่ละคนและไปสัมผัสกับคนที่ กล้าหาญชาญชัยเพียงพอที่จะ
ค่ะ
ไปดาวอังคารได้ในฐานะนักข่าวนี่ยิ่งจะต้องไปอยู่ในกระบวนการนั้นเลยนะครับจะได้รู้ว่า เขาเนี่ยทำอะไรกันจริงๆ
โหแน่นอนนะคะถ้าดิฉันได้มีโอกาสไปเนี่ยถ้าเขาให้นักข่าวสักคนหนึ่งไปเนี่ยดิฉันมั่นใจว่าดิฉันจะต้องขอเป็นหนึ่งในคนนั้น แน่นอน
ขึ้นไปบนยานเลยนะ ไปถึงดาวอังคารหรือว่าเฉพาะเข้าไปช่วงสัมภาษณ์ช่วงที่เขาฝึก
ดิฉันว่าเอาแค่ช่วงฝึกก็พอนะคะดิฉันต้องดูก่อนว่าคนที่เขาขึ้นไปแล้วจริงๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา
เอาไม่สิเพราะว่าเราเป็นนักข่าวเนี่ยเรามุ่งมั่นมากที่เราจะเป็นหนึ่งใน คนที่จะขึ้นไปดาวอังคารคนแรกเพราะว่าเราก็จะได้ข่าวสกู๊ปข่าว Exclusive ที่คนอื่นไม่ได้และลองวาดภาพดูนะครับคุณสิริรักษ์ว่าคุณรายงานมาจากดาวอังคารแล้วบอกว่าดิฉันสิริรักษ์ Nation TV จากดาวอังคาร
รายงาน
คิดดูสิรายงานจากดาวอังคารสดๆ
ค่ะ
ก่อนคิดดูสิหรือว่าก่อนที่เราจะไม่มีลมหายใจก่อนที่เราจะเป็นอะไรไปเนี่ยเราก็เปิดหน้าเสร็จ และนี่คือลมหายใจสุดท้ายของดิฉันจากดาวอังคาร รายงานโดยสิริรักษ์อะไรเงี้ยคิดดูสิ
อย่างนั้นดิฉันก็ว่าน่าสนใจนะคะ
นะฉะนั้น คืนนี้กลับไปขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ก่อนว่าทาง ออฟฟิศเนี่ยเขาจะส่งไปดาวอังคารเนี่ยจะอนุญาตไหม
<laughs> ดิฉันว่าอย่างคุณ Suthichai ต้องอนุญาตแน่นอน
ถ้าผมเป็นผู้ปกครองนะผมจะบอกว่าอ้าวก็ลองดูสิปะโถมันเป็นครั้งเดียวในชีวิต
ใช่เพราะอย่าง คุณแม็กกี้หลิวที่ดิฉันบอกว่าเป็นคนอังกฤษเชื้อสายจีนอายุ 24 เนี่ย ครอบครัวเขาก็สนับสนุนนะคะ
ใช่สิเห็นไหมฉะนั้น
ครอบครัวเขาก็โอเค ลูกอยากทำอะไรทำเลยแล้วเขาก็ไหนๆเขาก็เรียนมาทางด้านเอกฟิสิกส์อยู่แล้วเอกฟิสิกส์อวกาศด้วยนะคะเขาก็จะต้องมีความ
ถูกต้อง
คือคนที่จะตั้งใจจะเรียนด้านฟิสิกส์อวกาศเนี่ยก็จะต้องมีความ
ครับ
รู้สึก ที่อยากจะท้าทายอะไรแบบนี้อยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องแปลก
ถูกต้องฉะนั้นคุณสิริรักษ์ก็ ไปเรียนฟิสิกส์เลยนะเริ่มไปศึกษาเลยและที่สำคัญคือไปเรี
โอ้ดิฉันต้องเรียนอีกเยอะเลยนะคะเนี่ย
ยนภาษาดาวอังคารตอนนี้ภาษาจีนได้แล้วใช่ไหมตอนไปศึกษาว่าภาษาดาวอังคารมีสอนที่ไหนในโลกนี้ก่อน
ค่ะ
พอไปเรียนรู้ได้ผมว่านั่นแหละเป็นจุดเริ่มต้นฉะนั้นติดตามนะครับถ้าโครงการ Mars One นี่เกิดขึ้นจริงแล้วก็จะมีนักข่าว Nation TV ประจำการอยู่บนดาวอังคารครับ
I think for a scientist like me and Ryan, the pursuit of knowledge always outweighs the pursuit of happiness. So being able to do this amazing thing that no one's ever done before is what we have been trying to do all our lives and been wanting to do all our lives.
Even if you live. It's an extremely ambitious project and there's so many things that can go wrong, but it can happen. There's nothing, there's no hurdle that we can see that makes this impossible, and that's why we will do our best to make it happen. I believe it will.
What more exciting thing could there be to do with your life, really? Because everywhere on Earth has already been explored. This is the chance you'll get to go down in history if you go for this. No one remembers who the, well, in 1,000 years from now, no one will remember who was the president of the United States, but they will remember who was the first person on Mars.
เสียดายครับเวลา Timeline Suthichai หยุ่นคืนนี้มีเพียงแค่นี้ครับ ทุกสัปดาห์วันอาทิตย์1 ทุ่มทาง Nation TV จะนำเอาเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั่วโลกที่เกี่ยวข้องกับคนไทย หรือที่คนไทยควรจะสนใจ หรือที่เกิดในประเทศไทยแต่มีความโยงใจไปถึงประชาคมโลก เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เกาะติดเข้าใจสนุกสนานกับเนื้อหาที่ผมเชื่อครับ คำว่า Timeline หมายถึงการที่เราย้อนกลับไป อดีตเพื่อที่จะดูว่าปัจจุบันควรจะเป็นอย่างไร จะได้วางทิศทางสำหรับอนาคตสำหรับคนไทยสำหรับประเทศไทย และแน่นอนครับสำหรับทุกคนที่สนใจข่าวสาร Timeline Suthichai หยุ่น คือหัวใจของการเจาะไปเบื้องหลังข่าวที่คนไทยทุกคนควรสนใจต้องสนใจครับ วันนี้เวลาหมดแล้วครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ